นะฮะ
โอ้ระดับดีเยี่ยม
นี่ ก้าวเข้าสู่หกสิบเอ็ดอย่างเป็นทางการ <laughs> ยังไม่เคยใช้สองอย่างหนึ่งนั่งนั่งรถเมล์ฟรีสองดูหนังครึ่งราคา <laughs> แต่พยายามจะบอกว่าเออผม หกสิบกว่าแล้วนะ
อ่า
นะไปนั่งทานร้านอาหารเอ๊ะมีบัตรคนละครึ่งหรือเปล่า
นอกจากที่มันเปลี่ยนไปมันมีอะไรที่มันเปลี่ยนไปอีกไหมครับพี่พี่ติ๊ก
คือก็เรียกว่าวัยวุฒิกับคุณวุฒิเนาะความจริงเราไม่ควรจะต้องมาพูดกับเรื่องนี้เลย
เออ
<laughs> แต่ก็ดีเหมือนกันก็ถือว่าให้เกียรติสำหรับการพูดคุยสำหรับ การที่เดินทางเข้าไป สู่ยุค เกษียณอย่างเป็นทางการแล้วก็ได้รางวัลมาด้วย
อ่า
ได้รางวัลเปลี่ยนเกษียณเป็นพลัง
ค่ะ
ครับ
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการพลิก เขาเรียกว่า ไม่ใช่วิกฤตนะคือเป็นเป็นเป็นโอกาสในช่วงเวลาที่เราเข้าสู่วัยเกษียณแล้วก็สามารถที่จะสร้างงานอะไรหลายๆอย่างให้กับสังคมได้นะฮะ
อืม อายุ
ก็ก็
อายุไม่ได้มีผลอะไรกับการทำงานกับการใช้ชีวิตเลย
ครับครับก็มันอยู่ที่หัวใจของเราครับ
อืม
มันอยู่บางคนก็ทำงานด้วยหัวสมองอย่างมากมาย อ่อนเปลี้ยเพลียแรงไปก็มี
อืม
บางคนทำงานด้วยร่างกาย บางคนก็อ่อนเปลี้ยเพลียแรงไปก็มีนะครับเพราะว่าใช้ใช้เยอะเกินไป
อืม
แต่บางครั้งเราต้องทำงานด้วยหัวใจ
ค่ะ
นะฮะเออมันยังไงกันก็ทำงานด้วยความรัก
อืม
อยู่ตรงไหนงานหนักเราก็ทำได้งานเบาเราก็มีรอยยิ้ม คือถ้าสมมติเรามองโลกในแง่ดีแล้วก็เข้าใจว่า
ค่ะ
ในโลกใบนี้ทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็น
อืม
นะฮะอย่างบางคนเอ่ออะไรอ่ะ ทำกระเป๋าตังค์หาย
อืม
กระเป๋าตังค์หายก็ต้อง ก็ต้อง ก็ต้องมีมีทุกข์แหละใช่ไหมแต่มีทุกข์แล้วมันจะได้กระเป๋าตังค์กลับมาหรือเปล่า
อืม
เราต้องบอกว่าอืมใช่แหมวันนี้โชคดีกระเป๋าตังค์หาย
เข้าใจกับมันอย่างนี้เหรอคะ
<laughs> ใช่ ดีนะที่มือถือไม่หาย
อืม
อ่ากระเป๋าตังค์ซื้อใหม่ได้ <laughs> มือถือเนี่ยโอ้โหมี mobile banking เนี่ย
อืม
หายทั้งยวง
อืม
<laughs> ใช่ไหม
แสดงว่าเคล็ดลับของพี่ติ๊กคือต้องไม่เครียดอย่างนี้เหรอคะ
ต้องไม่เครียดครับคือเราเรารู้เรารับรู้ได้ว่าปัญหามันมี
ค่ะ
เดี๋ยวที่ว่าเราจะเข้าไปแก้ปัญหาตรงไหน
อืม
แล้วก็แก้จุดนี้ไม่ได้ก็ไปแก้จุดอื่นก่อน
อืม
นะฮะพอแก้จุดอื่นได้เมื่อมันคลายลงแล้วก็ไปแก้จุดนั้นจุดนี้จุดนู้นจุดนี้ผลสุดท้ายถ้าเรา
ค่ะ
มุ่งมั่นเอาใจใส่ในการที่เราจะแก้ไข
อืม
ยังไงมันก็ต้องทำได้
การออกกำลังกายหรือการทานอาหารนะคะพี่ติ๊ก
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ไม่ได้ไปเข้าฟิตเนสนะครับแต่ว่าใช้ใช้โอกาสในการออกกำลังกายด้วยตัวเอง
อืม
อย่างเช่น เวลาก่อนนอนก็จะมีการ ยืดร่างกายนะฮะยืดร่างกายคือบางคนก็ยกน้ำหนักยกดัมเบลยกอะไร
อืม ค่ะ
อันนั้นก็เป็นอีกแบบหนึ่งอันนั้นก็จะทำให้ ตัวกล้ามเนื้อใหญ่ขึ้นแต่ถ้าสมมุติเรา เราดึงนะฮะเรา เรายืดมันออกไปใช้ใช้วิธีการยืดมันก็เป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่งแล้วก็ มีวิดพื้นบ้างอะไรบ้างนะยกเท้ายกเกือบทุกวันครับเราใช้วิธีการตอน <coughs> สมมติว่าเรา แปรงฟันนะฮะแล้วก็ยกนี่หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หกเป็นร้อย นะฮะเป็นร้อย ช่วยได้แล้วเราก็ไม่แทบจะไม่ต้องไป ไปเข้าฟิตเนสอะไรมากมายเพราะมันใช้เวลาเยอะใช่อย่างเมื่อคืนนี้ นอนดู Netflix ตอน ตีสอง เราก็นอนบนโซฟาแล้วก็หนึ่ง <laughs> สองอ่าใช่ไหมสามสี่อ่าแล้วก็คว้าขนมมากิน อ่าอันนั้นไม่ใช่ละ
หลายคนบอกว่าดูเราไม่อายุไม่ถึงหกสิบแน่ๆ
<laughs> ครับ ครับผม
รู้สึกไงบ้างคะแต่คนบอกดูยังไงก็ไม่ถึงหกสิบ
ก็ดีครับก็เป็นตัวอย่างอันดีเป็นเป็นบางสิ่งบางอย่างที่มันรู้สึกว่าเราเราก็ยังไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองจะต้อง เอ่อเสียความรู้สึกกับกับอายุของเราแล้วก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปขี่จักรยานเดี๋ยวไปขี่มอเตอร์ไซค์นี่เดี๋ยวก็จะมีภูเก็ต Bike Week ก็จะมากันทั่วทุกสารทิศเลย สิงคโปร์ฮ่องกงมาเลนะฮะมุ่งตรงไปที่ภูเก็ต แล้วก็มาปปปปปปปไปขี่
ถ้าเกิดเรียกว่าติ๊กชิโร่ไม่ยอมแก่
ยอม <laughs> มันก็ต้องมีสักวันแหละนะฮะแต่ว่าไม่ใช่วันนี้แน่ไม่ใช่วันนี้แน่เราอาจจะแก่ได้แต่เราก็มีความสุขกับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในในชีวิตประจำวันของเราทุกวัน ทำทุก ทำทุกอย่างให้ดีทำวันนี้ให้ดีที่สุดอะแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็ค่อยเริ่มทำใหม่
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ